เกี่ยวกับโฟมฉนวนกันความร้อนที่ดีที่สุดนะครับในการฉีดบนหลังคานั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ความร้อนผ่านลงไป ใน กรณีที่ต้องฉีดบนหลังคาก็เพราะเหตุว่าไม่สามารถที่จะฉีดใต้หลังคาได้เนื่องจากอาจจะมีฝ้าฉาบเรียบหรือตกแต่งภายในเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะฉีดโฟมบนหลังคาได้นะครับแล้วก็แล้วก็เราจะสามารถที่จะเคลือบด้วย ceramic coating ซึ่งเป็นสีสะท้อนความร้อนที่ดีที่สุดในปัจจุบันซึ่งจะไปรักษาเนื้อโฟมนั้นให้อยู่นานตราบนานเท่านานจน เรียกว่าตลอดอายุการใช้งานก็ได้นะครับ ครับสถานที่ตรงนี้บริษัทดีดี Insulation and Trading จำกัดก็รับประกันให้ท่านถึงสิบปีเลยทีเดียวนะครับสบายใจกับความร้อนและสบายใจกับเรื่องของเสียงที่จะทะลุออกมาหรือทะลุออกมาจากด้านนอกในกรณีสถานบันเทิงที่กำลังท่านกำลังเห็นภาพอยู่ในขณะนี้นะครับหรือจะเป็นบ้านที่ป้องกันไม่ให้เสียงเข้าไม่ให้เสียงออกและก็ ป้องกันความร้อนนะครับสามารถประหยัดไฟได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับบริษัทดี Insulation and Trading จำกัดนะครับ ภาพที่ท่านเห็นนั้นเป็นสถานบันเทิงที่อยู่ใจกลางเมืองระยองซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเสียงดังมากๆนะครับแล้วก็ทำให้ชุมชนนั้น เดือดร้อนด้วยก็เราก็แก้ไขด้วยการพ่น พี ยู โฟมบนหลังคาซึ่งไม่สามารถที่จะ พ่นใต้หลังคาได้เพราะเหตุว่าตกแต่งภายในไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การฉีดบนหลังคา ก็สามารถที่จะบล็อกเสียงได้อย่างดีที่สุดทำให้ พี่น้องในชุมชนไม่เดือดร้อนนะครับ พี ยู โฟมเป็นฉนวนกันความร้อนที่ดีที่สุดและกันเสียงกันรั่วกันซึมได้ดีที่สุดครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัทดีดี Insulation and Trading จำกัดนะครับหรือจะสายตรงที่ คุณพิเชษฐ ธินนท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม ครับ